พากย์ไทยโดย ดำมายคราฟครับ
ขณะนี้เครื่องบินของเราใกล้จะถึงสถานีต่อไปแล้วกรุณาทุกคนเก็บของเรียบร้อยเพราะเครื่องบินกำลังจะลงจอดแล้ว
อืมเสียงกัปตันแม่งแหบมาจากไหน อ้าวเฮ้ย ซอมบี้มาได้ไงเนี่ย แย่แล้วไง เฮ้ยเพื่อนตื่นเร็วงานเข้าแล้วเราต้องเตรียมตัวนี่ หียังไม่ตื่นอีกนั่นเจอไอ้นี่ละกันป่าในตำนาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตีทำไมโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย ฉันเจ็บนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเที่ยงดูคนนอกนั่นก่อนมีซอมบี้
เออมันหายไปแล้ว
นายน่าจะยังไม่ได้นอน มันเลยปวดหัวมากเกินไปพักผ่อนซะบ้างนะเพื่อน
อืมเออ
โอ้โห
เอ้ยตาฉันลายไปหมดแล้ว
พวกมันเยอะเป็นบ้าเลย
อย่างนี้ต้องเจอไอ้นี่ ไปซ้าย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 
โอ้ฝันหวานโอ้ ดูเธอสิเอวบิวยำยำยำเอาเมื่อกี้เราฝันนะใช่เครื่องบินตก
อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่พูดกันไว้นี่นะมีซอมบี้มาจากไหนวันนี้ พูดไม่ได้แล้ววิ่งก่อนละกันก็ว่ากันพ้น
ให้ผลเต็มเต็มหน้าเลยโอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงปืนเฮ้ยมีคนอยู่ต่างกันด้วยเราจะเข้าไปรบภัยได้
เข้ามาเร็วๆในนี้มีเอาปืนเรียบร้อย เข้ามาหยิบกันในนี้
ช่วยต่อด้วยพวกมันจะกินข้าแล้ว โอ้ลืมมันก็โดนยาเหมือนกัน อืมทีนี้ก็เป็นจุด safe zone น่าจะมีกล้องปืนอยู่แถวๆนี้โอ้นั่นไงกล้องปืน
อาจจะอ่ะอ่ะ อืมเฮ้ยกล่องนี้ฉันขอนะเพื่อน
อืม ไม่เป็นไรยังมีอีกกล่อง
ชวบ
อันนี้ฉันขอนะเว้ย
โอ้อันนี้ฉันขอแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรโอ้ลุงติดสปีดโทรมากล่องนี้ลุงขอนะเว้ย
เฮ้ยโดนแย่งหมดเลย
ยังเป็นแบบนี้เราคงจะตามหาเพื่อนเราไม่ได้ อืมตรงนั้นเหมือนมีกล้อง โอ้นี่มันปืนลูกซองของดีเลย ปาเท อ้าวเฮ้ยพวกมันบุกมาอีกแล้ว ไอ้พวกเรามาช่วยกันสู้เร็ว
เออ
ตัวใครตัวมันไม่อยู่แล้วเว้ยเว้ยจะแก
เออลุงเข้าไปละ
เฮ้ยมีแต่คนพึ่งไม่ได้คนเดียวก็ได้ สูดลมหายใจเขาลึกๆตั้งสมาธิ เริ่มได้ ตายไปซะไอ้บื้อ แกจงตายไปซะ Easy game easy life
แม่งเก่งมากเลย
โอ้แม่งโคตรโหดเลย
เราแม่งเก่ง
ให้เวลาไปตามหาเพื่อน
อึ้งในความโหดกันเป็นแถว
รอฉันก่อนนะเพื่อน ฉันจะไปตามหานายเดี๋ยวนี้